เราก็ต้องแลกแต่ว่าถ้ามันมีระบบ security ที่ดีนะครับ privacy เราเนี่ยไม่รั่วไหลเนี่ยมันก็ก็น่าจะ เป็น nation ที่เป็น driven แล้วก็ลดคอร์รัปชันแล้วก็โปร่งใสแล้วก็ automation ได้นะครับครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ดรเอด้วยครับผม ครับของคุณคุณหมอประเดือนะครับในช่วยสรุปนะครับผม
ครับผมก็ผมเชื่อมั่นในประเทศไทยนะครับ นะแล้วผมเชื่อมั่นในศักยภาพของเรานะถ้าสมมติเราวางเป้าหมายชัด นะครับแล้วก็ policy driven นะฮะ หลังจากนั้นเราอาศัยความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับนะในการที่จะทำงานแล้วก็ปิดในจุดอ่อนเนี่ยผมก็เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับประเทศชาติของเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับในการจะใช้ข้อมูลจริงในการที่จะผลักดันให้ประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะ แซงหน้านะฮะ แล้วก็เป็นประเทศชั้นนำของโลกได้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอประเดือด้วยครับนายแพทย์ธนกฤษนะครับท่านต่อไปดรชัยครับ
ครับผมคิดว่ายังมีความท้าทายเยอะมากนะครับแล้วมีเป็นโอกาสด้วยนะครับในเรื่องของ Data-Driven Nation อย่างที่พูดถึงนะฮะผมวิเคราะห์ดูจาก จากที่ขับเคลื่อนแผน เอ ไอ เนี่ย sector ที่มันมีความก้าวหน้าเยอะๆนะครับทางด้านการเงินการแพทย์นะครับ sector ที่ มีความก้าวหน้าแต่ว่า adopt เทคโนโลยีต่างชาติเป็นหลักเนี่ยนะฮะอย่างเช่น transportation นะครับหรือว่าทางด้าน security ซี ซี ที วี เป็นต้น sector ที่ ผมคิดว่าต้องคุยกันเรื่อง digital transformation เยอะๆนะครับ ก็คือ tourism นะฮะ agriculture and food นะครับ ทั้งสามส่วนเป็นโอกาสที่เราจะต้องเข้าไปอย่างยิ่งนะครับแต่ผมคิดว่าโอกาสนี้นะฮะเราควรจะต้องไปพร้อมกับเรื่องของการ พัฒนาคนของเรานะฮะไม่เป็นผู้ที่แบบว่าทำ digital transformation แบบซื้อมา แล้วไม่เข้าใจอะไรในมันนะครับ เราต้องสร้างคนไปพร้อมกับการนำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาวิเคราะห์และทำความเข้าใจให้มากนะครับแล้วก็ เราจะ drive data driven nation ได้ ในในในความที่มีความเข้าใจและก็มีประสิทธิภาพต่อไปครับ
ครับขอบคุณดรชัยครับขอเสียงปรบมือให้ดรชัยด้วยครับ ท่านสุดท้ายนะครับพี่อมรครับพลอากาศตรีอมรครับ
ครับก็อยากจะฝากไว้ว่า Cyber Security นะครับหรือว่าการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยมันคือกระดูกสันหลัง ของการที่เราจะให้ความเชื่อมั่น มันใช่ความเชื่อมั่นว่าข้อมูลเนี่ยจะไม่รั่วไหลไม่ใช่ความเชื่อมั่นว่าข้อมูลมันจะถูกต้องมันใช่ความเชื่อมั่นว่าข้อมูลมันจะพร้อมใช้ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้นึกถึงว่าในส่วนของการรักษาความปลอดภัยด้านไซเบอร์เนี่ยนะครับอยากให้เป็นแค่วจีกรรม คืออย่าพูดแค่ว่าการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์สำคัญนะครับ แต่อยากให้นึกถึงให้เป็นมโนกรรม ให้นึกไว้ด้วยว่าในสิ่งที่เราจะทำอะไรออกไปเนี่ยมันปลอดภัยไหมนะครับ และส่วนสุดท้ายคือกายกรรมครับ คือการที่จะแสดงออกนะครับว่าในส่วนนี้ฉันจะเลือกคลิกลิงก์นี้ไหม หรือในระบบนี้ที่เราจะทำเนี่ยมันทดสอบเรื่องความปลอดภัยหรือยังนะครับ หรือว่าในกลไกบริหารจัดการของเรามีการ backup ที่ดีพอไหม ออกมาเป็นการตัดสินใจที่สุดท้ายแล้วมันถึงจะตอบโจทย์ให้เกิด Cyber Security แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการที่เราจะเป็น Data-Driven Nation ต่อไปในอนาคตครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้พลอากาศตรีอมรด้วยครับ ก็วันนี้คิดว่าทุกท่านน่าจะได้รับความรู้ในหลายเรื่องทั้งในเรื่องของ Big Data ในเรื่องของ Cyber Security นะครับ วันนี้ผมสุรเชษฐ์สุชยะนะครับในฐานะผู้ดำเนินรายการนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรทุกท่านด้วยครับ แล้วก็ขอปิดการเสวนาในครั้งนี้แล้วก็มอบเวทีให้กับพิธีกรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ในโอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับดรสุรเชษฐ์ด้วยนะครับในการดำเนินการเสวนาในครั้งนี้ครับขอบพระคุณครับและขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับอยู่ต่อบนเวทีณโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับคุณสิริพรเดียวตระกูลครับ